เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คำถามแรกเลย
ได้เลยครับ
ครับถ้าจะเริ่มเลี้ยงปูแมงมุมขายาวต้องเริ่มจากอะไรเป็นอย่างแรกครับ
เริ่มจากมีตู้ก่อนเลยครับผม
อืม
แฮ่แฮ่
<chuckles> คือมีตู้ก่อนเลยอันดับแรกเนาะ
ใช่ครับก็คือมีตู้ที่สามารถเลี้ยงได้ครับ
อืม
ถามว่าตู้ที่จะเลี้ยงได้คืออะไร
ครับ
ก็คือเป็นตู้ปลาปกติที่เราเลี้ยงกันอยู่นี่แหละครับแต่ว่ามีขนาดใหญ่นิดนึงเพราะว่า ปู แมงมุมขายาวเนี่ยเขาจะตัวค่อนข้างใหญ่
อืมครับ
อืมใช่ก็เท่านั้นเอง
อ๋อก็อาจจะเป็นตู้ปลาขนาดใหญ่ขนาดใหญ่ตรงนี้นี่ประมาณใส่น้ำประมาณกี่ลิตรได้ครับ
ครับ มากกว่า70ขึ้นไปน่าจะดีกว่า
อืม ประมาณ70ลิตรนะครับขนาดประมาณกี่นิ้วนะครับ
ใช่ครับ ก็มากกว่า24นิ้วขึ้นไป
อืมก็คือขนาดโดยรวมประมาณ24นิ้วขึ้นไปใส่น้ำประมาณ70ลิตรก็กำลังดีแล้ว